สวัสดีครับ Proof with Word ในคลิปนี้เราจะมาหาพื้นที่สีเขียวนี่กัน พื้นที่สีเขียวอยู่ภายในวงกลม จุดศูนย์กลาง A รัศมี 1 หน่วย อยู่ภายในวงกลมจุดศูนย์กลาง B รัศมี 1 หน่วย การหาพื้นที่ก็จะมองเป็นขั้นเป็นตอน ขั้นที่1นะมองดู สามเหลี่ยมสีชมพูอันนี้นะ AB ยาว 1 หน่วยจาก A มาที่นี่ก็รัศมีวงกลมก็ 1 หน่วย จาก B มาที่นี่ก็ยาว 1 หน่วย เพราะฉะนั้นพื้นที่สีชมพูนะพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่ายาวด้านละ1นะ สามเหลี่ยมด้านเท่านะด้านนี้1นะเส้นนี้ตั้งฉากก็1/2ความสูงก็รูท3/2 1/2คูณฐานคูณสูงนะ1/2คูณฐาน1สูงรูท3/2เป็นรูท3/4พื้นที่สีเหลืองนะเป็น sector ของวงกลมจุดศูนย์กลาง A รัศมี1นะมุมนี้ 60 องศานะเพราะว่าจาก B มาที่นี่เนี่ยมัน 1 หน่วยด้วย 60 องศาแปลว่าพื้นที่สีเหลืองก็1ใน6ของ พื้นที่วงกลมรัศมี 1 ก็1/6พายคูณ1กำลัง2ได้พายส่วน6พื้นที่สีฟ้าได้มาจากพื้นที่สีเหลืองลบทิ้งด้วยพื้นที่สีชมพู พายส่วน6ลบรูท3ส่วน4นะตอนนี้มาดูพื้นที่สีเขียวนี่นะประกอบด้วยพื้นที่สีฟ้า4ชิ้นนะ4คูณพื้นที่สีฟ้า บวกด้วยพื้นที่สีชมพู2ชิ้น2คูณพื้นที่สีชมพู คำนวณแล้วก็มีค่าเป็น2พายส่วน3ลบ รูท3ส่วน2อันนี้ก็มองเป็นขั้นเป็นตอนนะสำหรับคนที่คิดเลขเร็วกว่านี้นะอาจจะมองภาพในลักษณะนี้ก็ได้ นะพื้นที่สีเขียวนะประกอบด้วยนะ สีเหลืองอันนี้4ชิ้น4ชิ้นแฝงความหมายว่า ส่วนโค้งด้านนี้นะพื้นที่สีเหลือง1ชิ้นแล้วนะ ถ้ามองส่วนโค้งด้านนี้ก็สีเหลือง2ชิ้น นะสีเหลืองมาปิดทับด้านนี้ส่วนโค้งนี้ก็ชิ้นที่3ส่วนโค้งสีเหลืองมาทับด้านนี้ก็ชิ้นที่4สีเหลือง4ชิ้น นะ ใน4ชิ้นนั้นนะจะกลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเกินมา2ชิ้นด้านบนด้านล่าง ก็ลบทิ้งด้วย2นะพื้นที่สีชมพู มันถ้าใครมองเป็นนะสีเหลือง4ชิ้นลบทิ้งด้วยสีชมพู2ชิ้น ก็ได้พื้นที่สีเขียวนี้เท่ากัน นะแล้วก็แล้วแต่นะ proof with word เนี่ยนะเราจะมองภาพยังไงก็ได้นะ มองเป็นขั้นเป็นตอนแบบแรกก็ช้านิดหนึ่งแต่เข้าใจง่ายกว่า อันนี้นะถ้าเข้าใจมากขึ้นก็มองแบบนี้ได้ สรุปแล้วนะวงกลม1หน่วยนะจุดศูนย์กลาง A จุดศูนย์กลาง B พื้นที่ intersection ตัวนี้ก็2พายส่วน3ลบรูท3ส่วน2นะ แบบฝึกหัดนะพื้นที่สีฟ้ากับสีม่วงเท่ากันนะก็ลองทำนะ proof with word หรือ proof without word เลียนแบบคลิปนี้ได้เลยนะ แล้วหาสูตรพื้นที่นี้กันนะ สนใจสาระน่ารู้แบบนี้ก็ติดตามนะคลิปต่อไปก็ proof with word ให้เห็นอีก สวัสดีครับ